ตอนนี้ตรงฟังอยู่ที่ฮ่องกงนะคะ เรียกว่าวัดหมื่นพุทธะค่ะ ซึ่งจะมีพระพุทธรูปนะคะ 13,000 องค์ ระหว่างทางที่เราจะขึ้นไปรับพลังสุริยะ เราจะเห็นวิวทิวทัศน์พร้อมบรรยากาศทางธรรมชาติอันสวยงามกับวิวทิวทัศน์ของฮ่องกง เดี๋ยวตรงฟางจะพาท่านทุกคนนะคะ ขึ้นไปชมไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนถึงจุดรับพลังนะคะ เราจะเจอกับวิหารหมื่นพุทธะซึ่งมีพุทธเจ้า3พระองค์ และวิหารองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ก่อนขึ้นไปรับพลังสามารถสักการะเทพเซียนณจุดนี้ได้ค่ะ นะคะ และที่นี่นะคะ ก่อนจะถึงจุดรับพลังก็จะมีเทพเซียนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพระมัชชุศรีพระโพธิสัตว์พระสมันตาพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ พันเนตรพันกรรวมถึงพระเวสพระโพธิสัตว์ค่ะ และตอนนี้ตรงฟางก็พาทุกคนมาถึงจุดรับพลังสุริยันบนยอดเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็คือเทพเจ้าไตโหมลงเลิงเป็นพระแม่ของ 60 ไท้ส่วยทั้งปวงที่คุ้มครองดวงชะตาของคนทั้งโลกค่ะ ซึ่งทั้ง 60 องค์นี้จะแบ่งหน้าที่ดูแลดวงชะตาของคนบนโลกมนุษย์ไม่ซ้ำกันผลัดกันไปในแต่ละปีค่ะ นี่คือจุดรับพลังบนยอดเขาเพื่อแก้ปีชงค่ะ ส่วนถ้าใครจะทำการแก้ปีชง ให้ติดต่อไกด์ ไกด์จะแนะนำพิธีการไหว้เองอย่างถูกต้อง